สวัสดีครับเอ่อ อี พี ที่หกนะครับเป็นเรื่องของการตรวจสอบการประกาศผล ผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์นะครับว่าจะเข้าไปร่วมกลุ่มไลน์ยังไงนะครับแล้วก็มีขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวจะมาสาธิต ก็แนะนำให้น้องๆนะครับใช้เป็นโทรศัพท์มือถือนะครับเพราะมันจะสามารถกดเข้ากลุ่มไลน์ได้นะครับก็ไปที่เว็บไซต์งานรับเข้านักศึกษานะครับ เลื่อนลงมาในประเภทของ ที่น้องๆได้สมัครนะครับแฟ้มสะสมผลงาน portfolio ครั้งที่หนึ่งขึ้นสีส้มเนี่ยแสดงว่าประกาศผลนะครับตอนนี้มีการรับสมัครประเภทอื่นๆอยู่ด้วยก็ลองดูนะครับ พอเข้าไปนะครับ ก็จะมีกำหนดการขึ้นให้เห็นว่าสอบสัมภาษณ์ประกาศผล วันที่ยี่สิบสี่เวลา สิบห้านาฬิกาซึ่งวันนี้ประกาศแล้วนะครับประกาศก่อนก็คือประกาศตั้งแต่ สิบโมงนะครับ แล้วก็สอบสัมภาษณ์ในรูปแบบออนไลน์วันเสาร์ที่ยี่สิบเจ็ด เก้าโมงถึงเที่ยงก็คือช่วงเช้านะครับ แล้วก็ประกาศผลอีกครั้งหนึ่งวันที่หนึ่งธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ อันดับแรกก็คือในการตรวจสอบผลสามารถตรวจสอบได้สองวิธีนะครับหนึ่ง สามารถใส่เลขบัตรประชาชนเพื่อเพื่อตรวจสอบได้เลยนะครับของ ของน้องนะครับหรืออีกวิธีหนึ่ง ไปที่สาขาที่เราสมัครนะครับ ในที่นี้อาจจะผมเลือกเป็นภูมิสารสนเทศนะครับ ก็จะมีรายชื่อผู้ที่ผ่านการคัดเลือกทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลย ถ้าถ้าสาขานั้นมีเยอะให้เราค้นหาจากเลขบัตรจะเร็วที่สุดนะครับมันจะบอกได้เลยว่าได้หรือไม่ได้นะครับผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับผู้ที่ไม่มีสิทธิสอบสัมภาษณ์นะครับก็สามารถสมัครได้ใน portfolio ครั้งที่สองต่อไปนะครับ กระบวนการต่อมาก็คืออ่าการเข้ากลุ่มไลน์นะครับเข้าอย่างไรนะครับ ในประกาศนะครับตรงหัวข้อเนี่ย ใต้ชื่อสาขาเนี่ยก็จะมีคำว่าลิงก์สอบสัมภาษณ์รูปแบบออนไลน์คลิกเข้าร่วมกลุ่มไลน์เพื่อสอบสัมภาษณ์ให้กดตรงสีฟ้าเนี่ยครับมันจะนำไปสู่ กลุ่มไลน์นะอันนี้เราต้องแน่ใจว่าเราเนี่ยผ่านสาขานั้นนะครับอาจารย์เขาถึงจะเช็คชื่อให้อันนี้ตัวอย่างนะครับตัวอย่างนะ ถ้าถ้าใครไม่ผ่านนะครับก็อย่าเพิ่งเข้านะเพราะว่าเขาจะใช้ในการสอบสัมภาษณ์นะครับ เออต่อมานะครับอ่าต่อมา ต่อมาก็คือสิ่งที่จะต้องเตรียมหรือว่าสิ่งที่ต้องดำเนินการนะครับอ่าเข้ากลุ่มไปแล้วก็แนะนำตัวนะครับชื่ออะไรอ่า เลขบัตรประชาชนอะไรเลขผู้สมัครอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในวันสอบสัมภาษณ์เนี่ยจะต้องเตรียมบัตรประชาชนอาจจะโชว์ให้เห็นอ่าโชว์ให้เห็นบัตรประชาชนนะเพื่อยืนยันตัวตน สองก็คือลิงก์ portfolio นะครับที่เราได้ส่งมาในระบบนั่นแหละนะครับเตรียมไว้ก่อน ส่งหรือไม่ส่งเดี๋ยวอาจารย์เขาจะบอกอีกทีนึงสามที่อยากให้มีก็คือหลักฐานแสดงผลการเรียนนะครับมีสี่เทอมก็แนบสี่เทอมมีห้าเทอมก็แนบห้าเทอมแนบอยู่ในพอร์ตอยู่แล้วก็ ส่งเฉพาะลิงก์พอร์ตก็ได้นะครับหรือว่าถ้าอาจารย์ขอดูเพิ่มเติมเนี่ยก็เตรียมไว้แค่นั้นเองนะครับ ต่อมาถ้าน้องๆเนี่ยเป็นผู้มีความต้องการพิเศษคือน้องที่มีความพิการนะครับ ก็ให้กรอกข้อมูลในนี้นะครับเผื่อทางมหาวิทยาลัยจะได้ช่วยเหลือในวันที่สอบสัมภาษณ์อ่าไม่ว่าจะเป็นอาจจะมีผู้แปลภาษานะครับอ่าหรือว่าพี่ๆการศึกษาพิเศษเนี่ยมาช่วยน้องๆในการสอบสัมภาษณ์ในครั้งนี้ นะครับ ก็ ให้เข้าลิงก์กลุ่มไลน์ให้เร็วที่สุดนะครับ ก็ภายในวันนี้ให้เสร็จเรียบร้อยเลยได้จะดีมากๆนะครับก็ทั้งหมดมีผู้ผ่านการคัดเลือกนะครับ เจ็ดร้อยอ่าเจ็ดร้อยหกสิบหก คนอ่าจากทั้งหมด หนึ่งพันสองร้อย คน เพราะว่าในบางสาขาเนี่ยอาจารย์เขาไม่สามารถสอบสัมภาษณ์ได้ ทุกคนนะครับ เพราะว่ามันเยอะจริงๆ นะครับ ก็ใครที่พลาดหวังในรอบนี้ก็สามารถสมัครได้ในครั้งต่อไปนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็อาจจะทำให้น้องๆได้เห็นกระบวนการดูอีกครั้งหนึ่ง ค้นหาได้จากเลขบัตรประชาชนของตัวเองกดตรวจสอบนะครับ หรือว่าอีกวิธีหนึ่งก็ไปที่สาขาที่เราสมัครเลยเช่นเราสมัครชีววิทยาใช่ไหมครับมีชื่อเราไหมถ้าไม่มีก็ก็ คอยสมัครใหม่นะครับ ถ้ามีก็อย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่มไลน์นะครับ อันนี้อาจารย์ทดสอบแล้วส่วนใหญ่จะเข้าได้ นะครับอ่าก็เข้าได้นะครับ ดังนั้นก็ให้ไปรายงานตัวในกลุ่มไลน์นะครับของ ของกลุ่มของสาขาตัวเองนะครับ วันนี้เป็นวิดีโอสั้นๆประมาณนี้นะครับ หวังว่าน้องๆคงจะทำตามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ